เพื่อนท่านนี้เธอบอกว่าเธอฝึก Workshop หนึ่งของครูจำได้ไหมคะเป็น Workshop เงินหนึ่งร้อยล้านจากจักรวาลเธอบอกว่าเธอฝึกแล้วเนี่ยเธอกลับรู้สึกว่าเธอไม่สนุกรู้สึกว่าเธอไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเธอรู้สึกว่าพอเธอเขียนว่าจะต้องเอาเงินไปใช้โน่นนี่นั่นเธอกลับรู้สึกไม่สนุกมันไม่มีความสุขพอ อีกวันหนึ่งได้มาอีกหนึ่งร้อยล้านก็ใช้ไม่หมดแล้วไม่รู้ว่าจะเอาเงินเนี้ยไปทำอะไรดีกลายเป็นว่าเธอไม่อยากได้เงินหนึ่งร้อยล้านนี้แล้วเธอไม่สนุกกับ Workshop นี้ทำยังไงดีคะครูจริงๆคำถามยาวกว่านี้แต่ครูสรุปมาให้ครูตอบให้ตรงนี้นะคะสำหรับท่านที่เรียนกับครูฝึกใน Workshop ต่างๆที่ครูให้ไป Workshop ต่างๆนั้นเน้นสภาวะจิตแห่งความสุขสนุกเบิกบานเน้นการจินตนาการให้เราเข้าสู่โลกภายในเพื่อให้เราเข้าสู่สภาวะแห่งความสุขความสุขคือการยกระดับจิตจิตยกระดับการดึงดูดจึงบังเกิดขึ้นเพื่อนๆหลายท่านที่ฝึก Workshop กับครูจิตไปแตะความสุขพลิกชีวิตมาแล้วมากมายจิตยกระดับดึงดูดยอดขายดึงดูดความโชคดีดึงดูดเงินทองดึงดูดสิ่งมีค่าต่างๆมากมายเยอะแยะมากมายหลายท่านอยู่ในสภาวะนี้ด้วยการฝึก Workshop ที่ครูให้ไปพลิกชีวิตผู้คนมาแล้วมากมายสำหรับท่านที่ฝึกแล้วรู้สึกว่าไม่สนุกกฎแรงดึงดูดจะได้ผลก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกมีความสุขและสนุกถ้าทำสิ่งใดแล้วรู้สึกไม่มีความสุขครูแนะนำหยุดก่อนอย่าเพิ่งทำสิ่งสิ่งนั้นเบรกก่อน ค่อยมาฝึกก็ได้ค่อยมาตอนที่เราพร้อมแล้วทั้งร่างกายและจิตใจค่อยมาฝึกณตอนนั้นก็ยังไม่สายถ้าตอนนั้นคือปีหน้าก็ไม่เป็นไรดีกว่าเรามาฝืนฝึกในตอนนี้แล้วส่งสภาวะแห่งความลังเลสงสัยไปทำไมทำไมทำไมสิ่งสิ่งนี้จะไม่ได้ผลครูแนะนำว่าให้ถอยมาหนึ่งก้าวค่อยมาฝึกในตอนที่เราพร้อมจริงๆถ้าคำว่าพร้อมคือปีหน้าไม่เป็นไรไม่มีอะไรสายค่อยมาฝึกเพราะเพื่อนๆเขาสนุกเขามีความสุขกันแต่เราไม่มีความสุขนั่นแสดงว่าอยู่ที่ตัวเราไงคะไม่ได้อยู่ที่ Workshop ไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยภายนอกแต่อยู่ที่ภายในของเราอยู่ที่ตัวของเราว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่เรากำลังสงสัยลังเลอะไรอยู่เรากำลังทำอะไรอยู่อยู่ที่ภายในล้วนๆไม่ได้อยู่ที่ Workshop ค่อยกลับมาณวันที่เราพร้อมโอเคไหมคะหรือไม่ลองไปฝึก Workshop อื่นดีไหมที่เรารู้สึกว่าใช่สำหรับเราถ้า Workshop ไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่อินแล้วเราไม่มีความสุขเบรกก่อนครูมี Workshop เยอะแยะมากมายลองไป Workshop อื่นไหมที่เรารู้สึกว่าโอเคมันใช่สำหรับเราเริ่มฝึกจากตรงนั้นก่อนก็ได้ใน Workshop เงินหนึ่งร้อยล้านที่ครูให้ไปนะคะเป็น Workshop ที่ฝึกจิตของเราให้ไปแตะความรู้สึกแห่งความมั่งคั่งแตะความรู้สึกแห่งความสุขแต่ความรู้สึกของมหาเศรษฐีแต่ความรู้สึกของคนที่รวยแล้วเขาเป็นกันยังไงนี่คือ Workshop หนึ่งร้อยล้านเพื่อนำพาตัวเราให้ไปมีประสบการณ์สิ่งที่เราเขียนออกมาไม่ได้เขียนเปล่าๆนะคะทุกคนเป็นการส่งสภาวะออกไปทั้งสิ้นเป็นสภาวะดีๆเป็นเรื่องราวดีๆเป็นสิ่งดีๆ Workshop เนี้ยทำให้เพื่อนของเราปลดล็อกจิตมาแล้วนะคะทุกคนจากเดิมที่จิตห่อเหี่ยวกลัวเงินหมดกลัวกลัวกลัวกลายเป็นว่าเขามีจิตอิ่มฟูณตอนที่จิตอิ่มฟูเขาดึงดูดเงินมาได้ทุกคน เข้าใจครูไหมคะ Workshop ที่ครูให้ไปเนี่ยมีนัยยะอะไรบางอย่างแฝงอยู่ ในการปลดปล่อยจิตของเราเนี่ยให้เป็นอิสระ ให้เข้าไปแตะความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความรู้สึกดีๆ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยจิตจะยกระดับขึ้นมาสำหรับเงิน หนึ่งร้อย ล้านเนี่ย Workshop เนี้ยเราสามารถเขียนซ้ำเรื่องเดิมได้ หรือวันไหนที่รู้สึกว่าอิ่มแล้วไม่อยากฝึกแล้วจะเปลี่ยนไปฝึก Workshop อื่นก็ได้ เป็นสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่ครูมอบให้ เพราะสิ่งนี้ครูเองใช้ฝึกกับตัวเอง เมื่อหลายปีก่อน ปลดล็อกจิตครูมาแล้วในอดีต ไปแตะความรู้สึกความมั่งคั่งได้มาแล้ว เพราะฉะนั้น Workshop ของครูเนี่ยสามารถเลือกได้ว่า Workshop ไหนที่ใช้สำหรับเราค่อยๆ ฝึกไปก็ได้ หรือท่านที่ไม่พร้อมจริงๆ รู้ตัวแล้วว่าไม่พร้อมจริงๆ ที่จะฝึก Workshop กับครู ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรเลย ไม่ต้องกล่าวโทษตัวเองใดๆทั้งสิ้น กลับมาใหม่ในวันที่เราพร้อม วันนั้นแหละมันใช่สำหรับเรา จิตเราจะฟูมาก เราจะไม่มีความสงสัยใดๆ เราจะสนุกมากกับทุกๆ Workshop แล้ววันนั้นแหละเราจะดึงดูดได้ดี โอเคไหมคะ ครูเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปก่อน เมื่อพร้อมจริงๆ ค่อยมาฝึก Workshop นี้สนุกมากทุกคน เป็น Workshop ที่ครูนี่แหละใช้กับตัวเองมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน สนุกที่สุดถึงที่สุดเลยล่ะ